เนชั่นกรุ๊ปทีมข่าวระวังภัยวันนี้นะคะเรามาร่วมกันปฏิบัติภารกิจฟื้นฟูหนึ่งในโครงการของภาคีเครือข่ายคืนชีวิตคืนชุมชนให้คนไทยในเขตดอนเมืองนะคะซึ่งตั้งแต่เราเดินทางมาในช่วงเช้านะคะผ่านถนนเดชะตุงคะจนมาถึงที่นี่ค่ะโรงเรียนบำรุงรวิวรรณดอนเมืองค่ะเราได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะทั้งจากผอ.สำนักงานเขตดอนเมืองและก็ผอ.ของโรงเรียนบำรุงรวิวรรณดอนเมืองค่ะซึ่งนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีน้องๆจิตอาสาค่ะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะที่มาร่วมแรงทำความสะอาดอีกแรงหนึ่งค่ะซึ่งน้องๆตอนนี้กำลังช่วยกันขัดกันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะซึ่งสภาพภายในบริเวณโรงเรียนโดยรอบนะคะนอกจากคราบดินโคลนนะคะที่เปื้อนทั่วทั้งบริเวณจากน้ำท่วมขังแล้วนะคะยังมีเศษซากของพวกต้นไม้นะคะทั้งต้นไม้เล็กแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ที่ได้ตายไปค่ะทั้งหมดนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันเก็บกวาดแล้วก็ทำความสะอาดกันค่ะ
ครับหลังจากที่เขตดอนเมืองน้ำลดลงแล้วเนี่ยนะครับทางเขตก็คงดำเนินตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับด้วยการ จัดเก็บขยะนะครับพยายามจะจัดเก็บขยะตามถนนและตามบ้านเรือนต่างๆให้ออกไปให้เร็วที่สุดนะครับ ปัญหาประเด็นแรกเลยก็คือทุกบ้านนะต้องทิ้งขยะนะครับเราก็ต้องเข้าไปจัดเก็บขยะต่อไปก็คือเรื่องของการซ่อมแซมตรอกซอยหรือถนนที่ชำรุดนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของการฉีดยุงนะครับดูแลเพื่อไม่ให้ยุงรบกวนเนื่องจากว่าช่วงน้ำท่วมเนี่ยยุงชุมมากเลยนะครับ
ทางโรงเรียนได้รับความเสียหายมากน้อยแค่ไหนคะ
ทางโรงเรียนนะคะน้ำขึ้นหมดทุกตึกนะคะความเสียหายนั้นมันจะอยู่ขึ้นอยู่กับความสูงต่ำของ น้ำที่ขึ้นแต่ละอาคารเพราะอาคารบางตึกนั้นเข้าไปถึง50 เซน ทยอยทำนะคะแล้วเราคงจะต้องขอหาความร่วมมือจากเอกชนที่เขาจะช่วยเหลือเราได้นะคะห้องสมุดเปิดมาอาจจะยังไม่ใช้เนื่องจากว่าเป็นห้องสมุด e-library ยังไม่ได้ตรวจรับแล้วน้ำมันท่วมถึงก็คงจะต้องเปิดให้แห้งก่อนแต่ความเสียหายตรงนั้นไม่มากเท่าไหร่ นะคะถ้าสักพักอีกสักเดือนหนึ่งถ้าน้ำแห้งจริงๆแล้วมันแห้งจริงๆอาจจะใช้ได้ นะคะ
เรื่องการเรียนชดเชยแหละคะเขาเห็นว่าถ้าเปิดวันที่ 13 ธันวาเนี่ยช้ากว่าโรงเรียนที่รัฐบาลกำหนด 6 ธันวาเนี่ย 4 วันโรงเรียนมีมาตรการยังไงบ้าง
โรงเรียนก็มีมาตรการเพิ่มเติมไปคือทางกรุงเทพมหานครจะให้เรียนวันเสาร์แล้วก็ชั่วโมงสุดท้ายอีกหนึ่งใช่ไหมคะจนถึงเดือนกุมภาของพี่จะยืดเวลาไปอีก2 อาทิตย์คือเดือนมีนากลางเดือนมีนาก็จะครบเป็น ตามกำหนดวันที่เราหยุดไป4วันนั่นเองนะคะน้องๆจิตอาสาที่มานี่น่ารักนะ เข้ามาด้วยใจอ่ะ พี่อยากเห็นแบบเนี้ยในสังคมของเราถือว่าเป็นจิตอาสาที่เรามองเห็นแล้วว่าเขามีจิตที่จะช่วยจริงๆแล้วพี่ก็จะเอาตรงเนี้ยไปเป็น case study ให้เด็กเขาได้ศึกษาว่านี่น่ะคือพี่จิตอาสาที่เขามาทำหนูโตขึ้นเนี่ยหนูต้องทำแบบนี้ถึงหนูจะไม่โตขึ้นหนูขนาดนี้หนูก็ช่วยได้เป็นจิตอาสาได้นี่คือตัวอย่างของคนที่มีจิตอาสาไงคะ
แม้ทางโรงเรียนบำรุงรวิวรรณวิทยานะคะจะยืนยันว่าสามารถเปิดได้ทันในวันที่ 13 ธันวาคมนี้แต่ในส่วนของห้องสมุดของโรงเรียนแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคงจะต้องมีการซ่อมแซมแล้วก็ของงบในการฟื้นฟูต่อไปแต่ทางผู้อำนวยการของโรงเรียนนะคะก็ฝากขอบคุณจิตอาสาทุกท่านค่ะที่มาช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูโรงเรียนในครั้งนี้ทำให้การฟื้นฟูเป็นไปได้อย่างรวดเร็วค่ะ
เป็นจิตอาสาจากเนชั่นนะคะ ก็คือเคยมาร่วมโครงการในที่ไปที่ดอนพุธก่อน แล้วก็ ที่นี่เป็นที่ที่สองก็คือโรงเรียนบำรุงรวิวรรณวิทยา ก็เห็นความเดือดร้อนของคนไทยก็อยากจะช่วยเหลือนะคะ ก็อยากให้ทุกคนหันมาช่วยเหลือ ไม่ใช่ว่า นิ่งดูดายกัน เพราะว่าความเดือดร้อนที่ได้รับกันก็เดือดร้อนกันทุกคนนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ว่าคนที่โดนจริง ๆ ก็ถ้าเกิดใครมีจิตอาสานะคะ ก็สามารถมาร่วมได้ค่ะสำหรับของเนชั่นนะคะ ก็จะมีไปที่อื่นอีกมากมายค่ะ ยังไงก็ติดตามได้ทั้งทาง Facebook นะคะ ทางเว็บต่างๆ ก็มีค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เนชั่นค่ะ
เผอิญมีเขามีกิจกรรมขึ้นมาครับแล้วเผอิญพวกเราสนใจกันก็เลยรวมกลุ่มกันไปลงชื่อ แล้วก็มาทำกิจกรรมที่นี่เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ให้กับส่วนรวม ที่บ้านก็น้ำท่วมเหมือนกันก็เลยแบบเห็นใจเขาแล้วก็เข้าใจว่าเวลาน้ำท่วมมันเป็นยังไงหลังน้ำลดอย่างเงี้ยแล้วโรงเรียนพื้นที่มันก็ไม่ใช่เล็กๆมันก็ใหญ่คนทำกันคนสองคนก็ไม่ไหว ท่วมไหนครับท่วมไหนครับ
บางพลัดค่ะ
บางพลัดท่วมถึงไหนครับ
มันแล้วแต่พื้นที่อ่ะ
อ๋อแล้วบ้านคุณท่วมถึงไหนครับ
ตะตุ่มตะตุ่ม
ท่วมทำไมอ่ะ
ข้างนอกมันท่วมหน้าแข้ง
อ๋อท่วมหน้าแข้ง
โครงการภาคีเครือข่ายคืนชีวิตคืนชุมชนให้คนไทยจะมีไปจนถึงเดือนพฤษภาคม 2555 ในพื้นที่ 10 จังหวัดทั่วประเทศที่ประสบภัยน้ำท่วมเพื่อช่วยฟื้นฟูทรัพย์สินจิตใจตลอดจนส่งเสริมอาชีพเพื่อรองรับกับช่วงที่ประสบภัย ทางโครงการยังคงต้องการอาสาสมัครและจิตอาสาหากใครสนใจสามารถติดต่อได้ทางเนชั่นกรุ๊ปและสถานีข่าวระวังภัย 02 338 3000 กด 3 เพื่อลงพื้นที่ไปกับเรา สิทธิกร ประกำนนถ่ายภาพ วรุณวรรณ วราสิน ทีมข่าวระวังภัย รายงาน
แล้วถ้ามีโครงการดีๆแบบนี้อีกน้องๆจะมากันช่วยไหมคะ
มาครับ
มาครับผมครับผม